สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผมWutJC บูรพาครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวเนื้อ ทุเรียนอีกหนึ่งสายพันธุ์นะฮะเป็นพันธุ์โบราณนะฮะตัวนี้เป็นตัวทองย้อยฮะอันนี้ผมได้ มาจากพี่แดงร้านบูรพาพันไม้นะฮะที่ทำพันไม้หลากหลายสายพันธุ์ เป็นพันธุ์ทุเรียนโบราณนะฮะหลากหลายสายพันธุ์มากและทำมานานแล้วฮะเป็นพันธุ์ เป็นร้านที่อยู่ในเมืองจันทร์ท่าใหม่ฮะดั้งเดิมเลยไม่ผิดหวังถ้าสั่ง ทางต้นพันธุ์ทางพี่แดงฮะไม่ผิดหวังแน่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นของสวนพี่แดงด้วยที่ออกมาเป็นตัวทองย้อยฮะนี่ฮะสังเกตตูดมันจะ ประมาณเนี้ยฮะ ตูดมันจะออกเป็นพูๆเนี้ยให้ดู นี่ฮะตูดมันจะย้อยๆนี่ฮะตูดมันจะย้อยๆหน่อยฮะ มันจะเป็นประมาณนี้ทรงเหมือนหมอนทองแล้วของพี่แดงตัดแก่จัดดูสีผิวนะสีผิวทุเรียนแก่ฮะ มันจะออกแห้งๆด้านๆมันยังไงคือสากๆแล้วงวงจะแข็งนี่ฮะงวงจะแข็ง แล้วปิงเพิ่งหลุดวันนี้เพราะเขาตัดมาพี่แดงตัดเมื่อวานซืนที่บอกว่าประมาณ2 คืนสุกก็สุกจริงๆเนี่ยสุกตอนเย็น ผมก็ลงรีวิวตัวพันนกหยิบของพี่แดงไปแล้วอันนั้นเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เหมือนกันที่สวนของเขาพี่แดงเขาตัดวันนี้เห็นเขาบอกว่ามีออเดอร์วันนี้ถ้าหลังจากพรุ่งนี้เขาจะไม่ได้ขายเพราะว่าไม่ได้ส่งออนไลน์คล้ายๆว่าประมาณว่าถ้าส่งออนไลน์มันจะไม่ทันเดี๋ยวมันจะเละเพราะแกตัดแก่จัดแล้วอร่อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวทองย้อยกันนะฮะ ว่าเนื้อจะอยู่ประมาณไหนเดี๋ยวดูนะฮะ เวลาแกะทุเรียนอย่างผมบอกอะถ้าเราแกะตามภูทุเรียนที่แก่จัดอะแกะตามภูตามร่องเขาว่ามันก็จะออกง่ายแล้ว แต่ถ้าทุเรียนแก่ไม่จัดอะเราต้องกรีด เราจะต้องกรีดร่องฮะถึงมันจะออกดี เดี๋ยวมาดูนะฮะ แต่ทุเรียนปีนี้ไส้จะแห้งเพราะว่า ฝนมันตกไม่จริง นี่ฮะไส้แห้งมากเลยฮะเดี๋ยวดูฮะ นี่ฮะทองย้อยฮะก็เนื้ออยู่ประมาณนี้นี่ฮะเนื้อสวยมากนี่ฮะเนื้อประมาณนี้เลยฮะ ดูเนื้อนะฮะเนื้อก็อยู่ประมาณนี้เลยนะฮะเนื้อสวยสีเหลืองใช้ได้แล้วก็เปลือกไม่หนาเปลือกบาง ทีนี้รสชาติผมยังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ารสชาติประมาณไหน เดี๋ยวดูฮะรสชาติก่อน นี่ฮะเปลือกหนาเอ้ยเนื้อหนาเนื้อหนาเม็ดไม่โต นี่ฮะเนื้อหนาเม็ดไม่โตเม็ดใช้ได้ฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ รสชาติจะอยู่ประมาณไหนฮะตัวทองย้อยนะครับอันนี้ครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ มันออกไปแนวหมอนทองรสชาติเหมือนหมอนทองเลยไม่หนีกัน กรอบนอกนุ่มใน เหมือนหมอนทองนะฮะรสชาติโอเคเหมือนหมอนทองหวานใช้ได้ตัดแก่ยังไงก็หวานแล้วทุเรียนฮะ ออกไปแนวหมอนทองเลยแล้วลูกก็คล้ายๆหมอนทองแต่ตูดมันจะ ย้อยๆหน่อยฮะ ไม่ติดขมไม่ติดขมถือว่าโอเคฮะ ใช้ได้สีประมาณนี้ฮะ สนใจทาง ตัวต้นพันธุ์ก็ติดต่อทางผมได้หรือติดต่อทางพี่แดงได้ ทางร้านของพี่แดงมีพันธุ์ขายนะพันธุ์นี้ฮะเดี๋ยวยังไงรอติดตามรีวิวตัวพันธุ์ ทองดำอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ว่าออกรสชาติเหมือนก้านยาวเดี๋ยวไงผมมาเดี๋ยวรอสุกแล้วผมจะมารีวิวลงให้เพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมครับสวัสดีครับ